เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้นะครับท่านผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินนะครับวันนี้ ว่ากันในเรื่องของกีฬาเทนนิสครับมีความพยายามที่จะผลักดันเข้าสู่รั้วโรงเรียนนะครับเพื่อสนับสนุนให้นักเรียนได้ต่อยอดสู่ความเป็นนักกีฬาและก็ความเป็น นักกีฬาทั้งทีมชาติหรือจะเป็นนักกีฬามืออาชีพนักกีฬาอาชีพก็ได้นะครับเดี๋ยวพูดคุยกับพันเอกวันชนะสวัสดีในฐานะที่ปรึกษา สมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับในช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินดอกไม้ประจำวันนะครับจากธนาคารออมสินจำนวนสองรางวัล ให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วก็ส่งคำตอบของท่านนะครับผ่านมาทาง เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือว่าทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการ สุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับ ท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละหนึ่งท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านต่อไปนะครับ มาถึงช่วงของกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้ให้ความช่วยเหลือกับลูกหนี้สินเชื่อรายย่อยด้วยการออกมาตรการพักชำระหนี้เป็นเวลานานสูงสุดหกเดือนนะครับมีการแบ่งความช่วยเหลือออกเป็นสองเฟสด้วยกันในเฟสแรก จะเริ่มวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมนี้นะครับหลังจากนั้นจะเป็นเฟสที่สองซึ่งจะเริ่ม ในเดือนสิงหาคมนี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนอีกครั้งครับธนาคารออมสินให้ความช่วยเหลือลูกหนี้สินเชื่อรายย่อยด้วยการออกมาตรการพักชำระหนี้นะครับเป็นเวลานานสูงสุดหกเดือนแบ่งความช่วยเหลือออกเป็นสองเฟสนะครับเฟสแรกจะเริ่มในวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมนี้หลังจากนั้นครับเฟสที่สองก็จะเริ่มในเดือนสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ด้วยเช่นกันนะครับ นี่เป็นข้อมูลครับส่วนคำถามนะครับเราถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินได้ให้ความช่วยเหลือกับลูกหนี้ หรือลูกค้าของธนาคารที่เป็นลูกหนี้สินเชื่อรายย่อยนะครับด้วยการออกมาตรการพักชำระหนี้เป็นเวลานานสูงสุดหกเดือนแบ่งความช่วยเหลือออกเป็นสองเฟสเฟสแรกเริ่มวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมนี้นะครับหลังจากนั้นจะเข้าสู่เฟสที่สองคำถามคือเริ่มในเดือนอะไรสำหรับเฟสที่สองนะครับส่งคำตอบมาครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ ธนาคารออมสินนะครับได้รายงานความคืบหน้าสำหรับโครงการสินเชื่ออิ่มใจซึ่งได้เปิดให้ลงทะเบียนทางเว็บไซต์ของธนาคาร ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอช บี ดอท โอ อาร์ ที เอช เปิดมาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมแล้วนะครับจนถึงปัจจุบันวันที่ สิบหก กรกฎาคมข้อมูลณวันที่ สิบหก กรกฎาคมปรากฏว่ามีผู้ลงทะเบียนแล้วก็ส่งข้อมูลกิจการร้านอาหารมาให้ธนาคารได้พิจารณาตรวจสอบ คุณสมบัติเบื้องต้นแล้วเป็นจำนวนทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน รายด้วยกันนะครับซึ่งธนาคารได้เริ่มทยอยแจ้งผลการตรวจสอบตามลำดับขั้นของการลงทะเบียนไปแล้วนะครับผู้ที่ลงทะเบียน เข้าร่วมโครงการไว้ก็สามารถที่จะตรวจสอบผลการพิจารณาเบื้องต้นได้เช่นกันทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช แล้วหลังจากนั้นผู้ที่ผ่านการ พิจารณาในขั้นต้นก็จะได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งจากทางธนาคารให้ท่านได้ยื่นขอสินเชื่อทางแอปพลิเคชัน MyMo เป็นลำดับต่อไปนะครับโดยจะเริ่มทยอยให้สินเชื่อได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยครับได้จำกัดการให้บริการทางพิเศษในทุกด่านและทุกสายทางนะครับในช่วงระหว่างเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สี่นาฬิกาต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สองสิงหาคมนี้นะครับยกเว้นรถที่ได้รับอนุญาตตามข้อกำหนดเท่านั้นนะครับ ธนาคารออมสินขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบูชาพระผงพระรูปเหมือนสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับเนื่องในวาระที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามมีวาระครบรอบหนึ่งร้อยห้าสิบปีและมงคลการที่เจ้าประคุณสมเด็จพระสังฆราชจะทรงเจริญพระชนมายุครบเก้าสิบหกพรรษานะครับซึ่งการจัดสร้างในครั้งนี้จะมีการจัดสร้างพระผงรวมทั้งหมด หนึ่งล้านองค์ด้วยกันนะครับถ้าบริจาคชุดละเจ็ดร้อยเก้าสิบหกบาทจะได้รับพระผงบรรจุในกล่องพิมพ์พระรูปวาดสมเด็จพระสังฆราช หนึ่งชุดมีจำนวนสี่องค์ด้วยกันนะครับหรือบูชาองค์ละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็ได้เพื่อร่วมสมทบทุนในการสร้างสถานปฏิบัติธรรมสมเด็จพระสังฆราชนะครับติดต่อได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.ได้ดำเนินการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อ สิบเก้า ในระบบรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที อย่างเข้มงวดและก็ต่อเนื่องนะครับเพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ใช้บริการด้วยการจัดให้มีการจัดตั้งจุดตรวจคัดกรองเพื่อวัดอุณหภูมิผู้ใช้บริการรถไฟฟ้าทุกสถานีตลอดระยะเวลาการให้บริการ มีการตั้งจุดบริการแอลกอฮอล์ล้างมือภายในสถานีรถไฟฟ้าทุกสถานีมีการเพิ่มความถี่ในการทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อภายในสถานีและภายในขบวนรถไฟฟ้าการทำความสะอาดเหรียญโดยสารก่อนนำไปให้บริการรวมไปถึงการตรวจวัดอุณหภูมิของเจ้าหน้าที่ที่ให้บริการในสถานีขอให้ผู้ใช้บริการสวมหน้ากากผ้าหรือว่าหน้ากากอนามัยอย่างถูกวิธีตลอดการเข้าใช้บริการด้วยนะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับช่วงนี้ครับก็จะเป็นช่วง รู้ออมโดยธนาคารขอไปครับช่วงเล่าสารโดยธนาคารออมสินนะครับเรื่องของการผลักดันกีฬาเทนนิส เข้าสู่รั้วโรงเรียนนะครับเพื่อที่จะได้สนับสนุนให้นักเรียนต่อยอดสู่ความเป็นนักกีฬาอาชีพแล้วก็ทีมชาติต่อไปในอนาคตนะครับพูดคุยกับพันเอกวันชนะสวัสดีในฐานะที่ปรึกษาสมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับพันเอกวันชนะครับ
ครับ สวัสดีครับคุณพิรพัฒน์ครับ แล้วสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับเอาละเรามีแนวคิดยังไงฮะที่จะให้เทนนิสเนี่ยไปสู่โรงเรียนเนี่ยฮะ
จริงๆสำหรับเรื่องเทนนิสเข้าสู่โรงเรียนเนี่ยนะครับ ผมต้องอธิบายว่า มันเป็นในลักษณะของการขยายฐานเทนนิส ให้กับประชาชนในประเทศไทยก่อน
ครับ
ซึ่งเป็นภารกิจหนึ่งของ ไอ ที เอฟ คือสมาพันธ์กีฬาเทนนิสนานาชาติด้วยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือเป้าเป้าหมายแรกคือขยายฐานให้คนรู้จักเทนนิสในประเทศไทยมากขึ้น นะครับ อันนี้คือเป้าหมายที่หนึ่งก่อนครับ
อืมครับ
แต่ทีนี้เราก็เลยมองว่า ถ้าเราอยากจะขยาย เราควรจะเข้าไปที่ผู้ใหญ่หรือเด็ก คำตอบสุดท้ายก็คือเราเข้าไปที่เด็กก่อนดีกว่า เพราะมันจะมั่นคงยั่งยืนกว่า ครับผมทีนี้พอเวลาเข้าเด็กเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ต้องมองไปที่ในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการ
ฮะ
นะครับทีนี้สพทเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ขนาดใหญ่ แล้วก็ เด็กส่วนหนึ่งที่เล่นเทนนิสอยู่แล้วในปัจจุบัน ก็อยู่ในโรงเรียนของสพทมีจำนวนมากครับ
ครับ
ก็เลยไปจับมือร่วมกันกับสพทเพื่อที่จะเอากีฬาเทนนิสนั้นเข้าไปสู่ระบบของโรงเรียนในลักษณะของ หนึ่งอาจจะเป็นลักษณะ วิชาหนึ่งในการศึกษาด้วย หรือสองเป็นวิชาเลือกที่นอกเหนือจากเวลาเรียนครับ
ครับ อ๋อก็ได้ซึ่งจริงๆเอ่อก็ต้องดูความพร้อมของแต่ละโรงเรียนด้วยใช่ไหมฮะ
เราดูความพร้อมของโรงเรียนด้วยครับ ตอนนี้เราก็เริ่มโครงการเราก็ใช้วิธีการหนึ่ง รับสมัครโรงเรียนที่ สมัครใจก่อนครับ
อ่าอ่าครับ
ดังนั้นโรงเรียนที่สมัครเข้ามาตอนนี้ ก็จะถือว่าโรงเรียนเขาก็มีความพร้อมพอสมควรครับ โดยสพทจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายในเรื่องของอุปกรณ์ให้ทั้งหมดครับเทนนิสเทนนิสที่เข้าไปถึงระดับสพทเนี่ยจะเป็นเทนนิสเขาเรียกว่าเทนนิสเทน
ครับ
จริงๆมันจะใช้สนามไม่ไม่ใหญ่ครับ ถ้าเกิดเรามองภาพของคอร์ตเทนนิสทั้งคอร์ตเนี่ยนะครับหนึ่งสนามของเทนนิสเทนเนี่ยจะใช้ตั้งแต่เส้นเสิร์ฟ
อ่า
มาจนถึงเส้นท้ายคอร์ตเท่านั้นเอง
อ๋อ
เรา แค่แค่แค่ตรงนั้นครับ ดังนั้นคือโรงเรียนที่มีโรงยิมหรือมีหลังคา เอาเป็นสนามตะกร้อเนี่ย เราก็สามารถใช้สนามตะกร้อนั้นคือเอาเน็ตไปวาง
ครับ
แล้วก็ขีดเส้นนิดหน่อย
อ่าฮะ
ใช้ชอล์กขีดเส้นที่พื้นก็สามารถเล่นได้แล้ว หรือเอาตัว mark เล็กๆไปทำเป็นเหมือนเส้นประนิดหน่อย เพราะว่าวัตถุประสงค์ของเรานั้น
ครับครับ
ต้องการให้เด็กมีทักษะของการเคลื่อนที่ ทักษะของการ impact บอล
อ่าการเล่นบอล
มีการกะระยะ ใช่ครับทีนี้การฝึกนั้นเนี่ยไม่ได้มุ่งเน้น ในช่วงแรกเนี่ยเรายังไม่ได้มุ่งเน้นถึงการเป็นนักกีฬาเทนนิสแต่ว่าเรามุ่งเน้นให้เด็กพัฒนาทางด้านร่างกายพัฒนาทางด้านจิตใจ พัฒนาทางด้านสังคมในการอยู่ร่วมกันเพราะว่าเราฝึกลักษณะเด็กเป็นเป็นกลุ่มครับผม
อ่าใช่เดี๋ยวท่านผู้ฟังที่ไม่เคยเล่นเทนนิสเนี่ยอาจจะนึกภาพไม่ออกนะครับว่าเทนนิสกับแบดมินตันเนี่ยเราจะใช้วิธีการตีของแบดมินตันกับเทนนิสนี่ไม่ได้เลยนะฮะ
ก็ในในส่วนของแบดมินตันกับเทนนิสก็มีส่วนคล้ายคลึงกันคือในเรื่องของการกะระยะนะครับการการเคลื่อนที่แต่ว่าเทนนิสเนี่ยมันก็จะใช้แขนทั้งแขนมากกว่าแต่แบดมินตันนั้นสามารถที่จะใช้ข้อมือได้เพราะว่า
ครับ อ่าไม่ใช่ข้อมือ ครับ
อุปกรณ์มันต่างกันนิดนึงคือน้ำหนักมันต่างกันครับแล้วก็ ความแรงของลูกความเร็วของลูกที่มันเกิดโมเมนตัมเนี่ย ถ้ามันใช้ข้อมือของเทนนิสมากเนี่ยเขาก็อาจจะได้รับอาการบาดเจ็บได้ครับนี่คือความแตกต่างนิดหน่อยครับ
ครับ อ่า ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะให้เด็กเขาซึมซับเข้าไปเบื้องต้นเนี่ยมันก็ยังไม่จำเป็นต้องใช้สนามขนาดใหญ่หรือว่าสนามที่ใช้แข่งยังไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะ ถูกไหมฮะ
ใช่ครับยังไม่ถึงไม่ถึงขั้นขนาดสนามขนาดใหญ่ครับเพียงแต่ว่าเราให้เด็กเริ่มรู้จักการรักในกีฬา แต่เราใช้เทนนิสเป็นกุศโลบายซึ่งเด็กเหล่านี้เมื่อผ่านการฝึกเทนนิสเทนแล้ว
ครับ
เขาก็อาจจะ
ครับ
ไปเล่นกีฬาอย่างอื่นก็ได้หรือคือไม่ชอบเทนนิสแต่ชอบกีฬาอื่นอย่างน้อยเขาได้ฝึกร่างกายเขาไปแล้วครับ
ใช่ อ่าครับนี่แหมผมไม่อยากเปิดเผยความจริงเลยคือผมไม่โชคดีอย่างสมัยเรียนมัธยมที่โรงเรียนมีสนามเทนนิสมีคอร์ตเทนนิสด้วย เชื่อไหมว่า
อ๋อไม่ทราบที่พิรพัฒน์ ที่จากโรงเรียนไหนครับ
ฮะ เอ่อผมเรียนอยู่สาธิตวัดพระศรีมหาธาตุฮะที่พระนครบางเขนมีคอร์ตเทนนิสให้
ครับ อ๋อครับ
ผมโดดเรียนมาเล่นเทนนิสทั้งวันเลยนะผมเล่นได้ทั้งวันเลยนะ
ครับครับ อ๋อครับครับโอ้โหนี่แสดงว่าพี่มีพื้นฐานเล่นมาอยู่แล้ว
มันคือมันเป็นเป็นกีฬา คือมันเป็นกีฬาที่มันเพลินนะฮะเล่นสมัยก่อนนะแล้วผมก็ไม่ทราบว่าโรงเรียนโดยทั่วไปเนี่ยถ้าถ้าสมมติอย่างเด็กปัจจุบันเนี่ยพันเอกวัชนะถ้าเขาที่โรงเรียนเขาไม่มีสนามเทนนิสเนี่ยเขาต้องไปเริ่มต้นยังไงต้องเริ่มจากข้างนอกโรงเรียนเสมอฮะหรือยังไงฮะ
ก็อย่างนี้ครับผมถึงได้เริ่มจากเทนนิสเทนก่อนความหมายคือ
อ่าฮะ
เราไม่ได้ไม่จำเป็นต้องใช้สนามที่ขนาดใหญ่ครับ
อ่าอ่าครับ
นะครับแต่ทีนี้พอพอเวลาต่อยอดของเด็กคือเด็ก เด็กพอเวลาเล่นเทนนิสเทนนิสเทนแล้วชอบใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
จริงๆทุกทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยมีสนามกีฬาเทนนิสอยู่ อันดับที่หนึ่งนะครับและสองคือ
ครับ ครับ
ลอนเทนนิสเนี่ยก็ได้สร้างโค้ชของลอนเทนนิสเองเนี่ยอยู่ทุกอยู่ทุกจังหวัดในประเทศไทยอยู่แล้ว
ครับ
การต่อยอดตรงส่วนนี้ก็คือจะเป็นการต่อยอดของคุณครูในโรงเรียนกับ โค้ชที่ลอนเทนนิสได้อยู่ตามจังหวัดต่างๆซึ่งปัจจุบัน
ครับ
สมาคมก็ก็มีศูนย์ของสมาคมในทั่วประเทศด้วยนะครับ
ครับ
ก็ดีเลยครับคำถามนี้จะนำไปสู่ การต่อยอดพอดีนั่นหมายความว่า ช่วงระยะเวลาสั้น สามถึงห้า ปีแรกเนี่ย เราขยายฐานเทนนิสแล้ว
อ่า
แต่หลังจากนั้นไปเนี่ยสมาคมมองว่าเราจะดึงเด็กที่มีศักยภาพ ขึ้นมาเพื่อจะได้รับการสนับสนุนต่อไป
อ๋อ
เพื่อเข้าสู่ระบบการแข่งขันนะครับส่วนคุณครูที่เราอบรมในโครงการนี้ด้วย
อืม
ก็อาจจะมีความชอบในการที่อยู่ในเป็นบุคลากรเทนนิสในระบบเช่น
ครับ
ต่อยอดเป็นคณะกรรมการต่อไป ต่อยอดเป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬาต่อไปได้
ครับ
ทั้งหมดนี้เนี่ยจะส่งผลในระยะยาวเราอาจจะมี ระดับนักกีฬาคือมีพลาดอนมีธรรมรีนสองพลาดอนสองขึ้น
อ่า
และเมื่อเกิดการบูมในประเทศเรามากขึ้นจะตามไปสู่ของอุตสาหกรรมกีฬาในประเทศมีคนเล่นมากขึ้นคนที่ขายอุปกรณ์กีฬาต่างๆก็จะสามารถขายได้
ครับ
อันนี้คือเป็นอุตสาหกรรมที่ในอนาคตก็จะนำมาสู่เรื่องของเศรษฐกิจในประเทศได้ครับ
อ่าครับ ครับเพราะฉะนั้นมันต้องไปทั้งกระบวนการเลยไหมฮะเริ่มตั้งแต่เด็กที่ถ้าอยู่ในโรงเรียนเนี่ยเอาละคอร์ตเทนนิสคุณอาจจะยังไม่มีไม่เป็นไรแต่ข้างนอกต้องมีในการให้เขาได้มาฝึกฝนเพื่อความเชี่ยวชาญเฉพาะตัวของเขา
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับโดยตัวสมาคมเองก็พร้อมที่จะเป็นเหมือนกับ ส่วนสำคัญในการส่งเสริมสนับสนุนนะครับเพราะว่าปัจจุบันคอร์ตภายนอกก็จะมี academy อยู่หลายแห่ง
อ่าใช่
แล้วก็คอร์ตส่วนกลางก็มีด้วยแม้กระทั่งที่ลอนเทนนิสเองก็มี คอร์ตอยู่สิบคอร์ต นะครับดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะบริหารจัดการได้ครับเรื่องเรื่องเรื่องคอร์ตไม่น่าเป็นปัญหาครับผม
ครับ อ่าฮะ ครับแต่ก็ต้องสร้างความเข้าใจกับผู้ปกครองด้วยไหมครับว่ากีฬาเทนนิสเป็นกีฬาที่มีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ คือกีฬาเทนนิสเนี่ย ผม ผมมองว่าเป็นกีฬาหนึ่งที่ไปได้เป็นกีฬาระดับโลกตรงที่ว่าไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกาอเมริกาใต้แอฟริกา ทั้งหมดเอเชีย
ครับ
เล่นเทนนิสได้ดูเทนนิสได้แกรนด์สแลมเกิดขึ้นสี่สี่คอร์ตด้วยกันก็อยู่ในทุกทั่วทุกมุมโลกของประเทศ
อ่า
แล้วเป็นกีฬาประเภทเดี่ยวที่ใช้องค์คาพยพในการจัดในการไปการแข่งขันเนี่ยไม่มาก
ครับ
นะครับและสามารถทำเป็นอาชีพและสร้างรายได้ได้โดย
อ่า
อย่างเช่นโรเจอร์เฟเดอเรอร์เนี่ยนะครับ
โอ้โห
เมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเป็นนักกีฬาที่มีรายได้สูงสุด ในโหมดของนักกีฬา
ครับ
นั่นหมายความว่าเขามีรายได้มากกว่านักฟุตบอล มีรายได้มากกว่านักบาสเกตบอล มีรายได้มากกว่านักกอล์ฟ ผมก็เลยมองว่าเทนนิสเป็นเป็นกีฬาที่ไปได้ ถ้าสนับสนุนอย่างจริงจังโดยสมาคมจะเป็นคนส่งเสริมสนับสนุนตรงนั้นครับ
ครับ อ่าพูดถึงตรงนี้ต้องคุยเรื่องของเอ่อเขาเรียกอะไรฮะค่าใช้จ่ายด้วยใช่ไหมครับว่าเอ่อค่าแลกกงแลกเก็ตอะไรมันก็ไม่ได้แพงอย่างกอล์ฟหรืออะไรพวกนี้
ใช่ครับคือเอาเป็นว่าในส่วนของเทนนิสเนี่ย ผมว่าใช้ค่าใช้จ่ายไม่สูง
ไม่สูงอืม
แล้วก็ใช่ครับแล้วคนที่พร้อมสนับสนุนในเอกชนต่างๆก็ก็มี อย่างเช่นเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเข้าสปทครั้งนี้เนี่ยนะครับสปทเขาก็ออกค่าใช้จ่ายในเรื่องของอุปกรณ์ทั้งหมดด้วยครับในส่วนของสมาคม
ครับ
ก็จะช่วยในเรื่องของการอบรมโค้ชให้
อ่าครับ
ดังนั้นอุปกรณ์ต่างๆคือยี่ห้อต่างๆปัจจุบันนี้เราก็โคกันครับเพื่อที่จะสนับสนุนในส่วนนี้เพราะว่าเขาก็ได้ประโยชน์ด้วยครับเพราะถ้าเกิดมันขยายฐานได้มากจริง คนก็จะซื้ออุปกรณ์จากเขาไปด้วยเหมือนกันครับ
อ่าครับซึ่งมันก็ต้องดูว่าเอ่อแล็กแต่ละตัวมันจะเหมาะกับเรายี่ห้อไหนอะไรยังไงด้วยนะฮะไม่ได้หมายความว่า
ใช่ครับ
ยี่ห้อนี้ดีจะดีกับทุกคนไม่ใช่นะ
ใช่ความ ไม่ใช่ครับเพราะสังเกตอย่างนี้ครับว่า ในท้ายที่สุดระดับโลกจริงๆเนี่ย เขาก็อาจจะต้อง
ครับ
ใช้ของสปอนเซอร์ นั่นหมายว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาต้องสามารถเล่นได้ไม้ทุกยี่ห้อยกตัวอย่างเช่น
อ่า
อย่างถ้าเป็นโรเจอร์เฟเดอเรอร์มีวินสันมาให้เป็นสปอนเซอร์เขาก็ต้องเล่นวินสัน
ใช่
นะหรือเฮดเฮดมาให้โนวัคโจโควิช เขาก็ต้องเล่นเฮดวันหนึ่งวินสันมาให้มาให้โนวัคเล่นเขาก็ต้องเล่นวินสัน
อ่าโอเค
มันก็ต้องสามารถที่จะปรับปรับตัวเนี่ยให้เข้ากับสปอนเซอร์ได้
ครับ
อันนั้นคือถือว่าเป็นระดับที่เลยกว่า
อ่า
ที่เราต้องมาเลือกไม้แล้วครับ
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นฐานสำคัญที่สุดของการเล่นเทนนิสคือให้เด็กเนี่ยมีความรู้มีความเข้าใจมีทักษะเบื้องต้นก่อนแล้วถ้าใครจะต่อยอดอะไรต่อไปสมาคมก็ยินดีที่จะสนับสนุนตรงนี้เลยถูกไหมฮะ
ยินดีครับเราก็จะร่วมมือกับเอกชนในการที่จะสนับสนุนเด็กที่เราเห็นว่าควรที่จะส่งเสริมต่อไปแล้วไปได้ไปสู่ระดับโลกได้ก็จับมือกันครับ
อ่าครับเราคาดหวังยังไงกับโครงการที่ร่วมกับสปทฮะตรงนี้
ครับก็ในส่วนนี้นะครับ ท่านนายกสมาคมก็คือท่านสุชัยเนี่ยมีความคาดหวังในการที่จะหนึ่ง ขยายฐาน กีฬาเทนนิสให้มากขึ้นมีคนรู้จักและเล่นมากขึ้น
ครับ
สองได้หยิบเอาเขาเรียกว่าช้างเผือก ขึ้นมาเพื่อจะปั้นต่อให้เขาเนี่ยก้าวเข้าสู่ระดับการแข่งขันเป็นทีมชาติแล้วก็ก้าวเข้าสู่ระดับ
อ่า
อาชีพต่อไปครับ
ครับอันนี้คือความความมุ่งมั่นของเราเลยที่จะให้เป็นแบบนั้นได้แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ เด็กตัวเด็กเองก็ตามนะครับการสนับสนุนจากโรงเรียนก็ตามการสนับสนุนจากสังคมก็ตามหรือแม้กระทั่งพ่อแม่ก็ตามอันนี้จำเป็นด้วยไหมครับว่ามันต้องไปด้วยกันทั้งหมดเนี่ย
มีความจำเป็นครับเพราะว่า ใช้ส่วนใดส่วนหนึ่งก็คงจะไปยาก ครับเราก็จะเริ่มต้นจากตัวเด็กก่อนนะครับแล้วก็ครอบครัว
ครับ
นะครับส่วนการช่วยเหลืออื่นๆเนี่ยในทางภายนอกของภาคเอกชนหรือภาครัฐหรือสมาคมเนี่ยเราก็จะช่วยส่งเสริมต่อไปครับ
ครับครับอันนี้เราอยากเห็นนะครับมีการตั้งเป้าหมายไหมครับสักกี่ปี
เราเราตั้งเป้าไว้ ในระยะยาวเนี่ยคือสิบปีครับ
สิบปีอืม
สิบปีสิบปีสิบปีขึ้นไปที่เราจะมีเด็ก ที่จะก้าวเข้าสู่มืออาชีพเป็นแรงกิ้งระดับโลกที่ คือต่ำกว่าสามร้อยให้ได้
อืม
อาจจะดูว่าเหมือนมันมันเยอะตังนะครับเพียงแต่ว่า อย่างสูงสุดที่เราเคยได้คือปราดอนเนี่ยก็คืออันดับเก้าของโลก นะครับอย่างดนัยอุดมโชคเนี่ยคืออันดับที่เจ็ดสิบ
เก้าอืม เจ็ดสิบอืม
นะครับปัจจุบันเด็กเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักพันพันกว่า
เนี่ย อ๋อ
นะครับเราก็เลยตั้งเป้าว่าในในสำหรับเทนนิสเนี่ย เราตั้งเป้าว่าอยู่อยู่ใน top สามร้อยแต่ไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับอยู่ที่มากขึ้นจำนวนที่มากครับ
ครับ เออ
ที่มากกว่าหนึ่งคนครับ
ครับขอให้ได้เป็นเช่นนั้นนะครับเอาละครับเพราะฉะนั้นมีอะไรจะฝากไหมฮะสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองที่อาจจะคือคนที่เล่นเทนนิสเป็นแล้วเนี่ยจะเข้าใจแต่คนที่ยังไม่คุ้นเคยกับกีฬาประเภทนี้อาจจะมองว่า ไปไปเล่นเพื่ออะไรทำนองนี้ฮะพันเอกวัฒนะ
ครับก็ในท้ายที่สุดนะครับก็ ด้วยความตั้งใจของท่านนายกสมาคมท่านสุชัยนะครับมีความที่อยากจะฝากถึง นะผู้ปกครองทุกท่านว่า เราเล่นกีฬาเทนนิสเป็นกุศโลบายในการที่จะเปิดประตูสู่การเล่นกีฬาเปิดประตูสู่การใช้สังคมของเด็กๆแม้แม้ในที่สุดท่านไม่เล่นเทนนิสต่อไปแต่ผมคิดว่ากีฬาเทนนิสจะทำให้ท่านนั้นมีจิตใจมีอารมณ์มีร่างกายและมีสังคม ที่ดีอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับนั่นคือเป้าหมายระยะเป้าหมายภาพใหญ่ แต่เป้าหมายที่แคบลงมาคือว่าอยากจะให้ท่านนั้นได้เลือกกีฬาเทนนิสเป็นกีฬาทางเลือกอันดับต้นๆที่ท่านจะเลือกเล่นและมอบให้กับบุตรหลานของท่านครับ
ครับครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับวันนี้ครับ
ครับขอบคุณครับคุณประพัฒน์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับครับพันเอกวันชนะสวัสดีนะครับที่ปรึกษาสมาคมกีฬา ลอนเทนนิสแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับท่านผู้ฟังครับ ผมนี่โชคดีอย่างตรงที่ว่าเอ่อเรียนมัธยมปลาย สองโรงเรียนเป็นคนที่เรียนหลายโรงเรียนนะฮะสองโรงเรียนนี่ปรากฏว่าทั้งสองโรงเรียนมีสนามเทนนิสหมดเลยเป็นคอร์ตเลยนะฮะเป็นคอร์ตเลยก็เลยมีโอกาสได้คุ้นเคยกับเทนนิสพอเข้ามหาวิทยาลัยก็มีวิชาเลือก ในวิชาพละศึกษาเป็นเทนนิสด้วยเหมือนกันก็เลยมีความรู้จักกับเทนนิสในระดับที่ดีระดับหนึ่งนะครับยังไงก็ฝากท่านผู้ฟังที่อยากจะให้ลองเล่นเทนนิสดูเป็นกีฬาอีกชนิดหนึ่งที่ทำให้เราเหนื่อยนะครับแต่ก็มีความสุขกับการเล่นเทนนิสเหมือนกันนะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าสารโดยธนาคารออมสินสัปดาห์หน้าครับกลับมาพบกับช่วงเล่าสารโดยธนาคารออมสินได้ใหม่นะครับส่วนวันนี้เฉลยคำถามที่ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินได้ให้ความช่วยเหลือกับ ลูกค้าที่เป็นลูกหนี้สินเชื่อรายย่อยนะครับด้วยการออกมาตรการพักชำระหนี้นานสูงสุดหกเดือนแบ่งความช่วยเหลือออกเป็นสองเฟสด้วยกันเฟสแรกเริ่มวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมนี้นะครับคำถามคือเฟสต่อไปหรือเฟสที่สองเนี่ยจะเริ่ม เดือนอะไรคำตอบคือเดือนสิงหาคมครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้นะครับกลับมาบอกกล่าวกันในรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ลาท่านฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ